สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของมือใหม่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับ วันอังคารที่ 19 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับผม เช้าวันสดใสนะครับ กับ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับผมวันนี้ก็ จะมาตัดแต่งต้นนะครับ ตัด ใบที่ไม่สวยนะครับ ตัดออก ครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งลงหน้าร้านใหม่นะครับ ตอนนี้ร้านก็ ทำได้ประมาณ 80% นะครับ ยังไม่เสร็จครับ ต้นไม้ยังเอามาไม่ครบนะครับ พื้นก็ยังปูไม่เสร็จนะครับ ก็มีหญ้า นะครับ ต้นไม้ก็ยังเอามาไม่ เยอะนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม วันนี้ผมก็จะมาตัด ก้านนะครับ ตัดใบ เสน่ห์จันทร์แดงนะครับ ตัวนี้นะฮะ ใบมัน ไม่สวยนะครับ มันไม่ขึ้นตรงๆนะครับ แต่ถ้าคุณชอบมันก็จะสวยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือมัน เอาออกนะครับ ถ้าเอาออก ข้อตา ของน้องเขาก็จะขึ้นไวนะครับ นี่นะครับผม ข้อตาน้องเขาจะขึ้นไวนะ จะเป็นข้อตาเร็วนะครับ จะมีเขี้ยว จะมีลูกไวนะครับ การทำอย่างนี้ นะครับผม ผมก็ทำขายนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ เลี้ยงไม่นานนะครับ เลี้ยงไม่นาน ประมาณไม่ ถ้าต้นแค่นี้ก็ประมาณเดือน ถึง2เดือนนะครับ ได้ลูกนะครับ มีลูกแน่นอน แบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับ ใบมันไม่สวย ใบมันต่ำครับ ใบล่างของต้นน้องเขาก็ ตัดออกอย่างนี้ครับ ไม่สวยก็ตัดออก ครับ เดี๋ยวน้องขึ้นมาใหม่ นี่นะฮะ โอ้โห คัตเตอร์ไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยคมนะครับ โอ้ย เยอะเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะแบบเนี้ย มัน ดูรกตานะครับ แต่บางคนมันก็จะสวย จะตัดใบล่างออก นี่นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับ ดูเรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ดูเกะกะรกหูรกตานิดนึงนะครับผม ครับ ตัดออกอย่างนี้เลยนะครับผม ก็คือไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าคนไหนที่เอาแบบ จะเอาเป็นแม่พันธุ์จริงๆก็ แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ โอ้ยดูต้นนี้นะฮะ มีลูกแล้วนะฮะ คือพวกไซส์นี้จะมีลูกหมดเลยนะครับ กระถางไซส์นี้ จะมีลูกหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ ตัวนี้ประมาณอายุประมาณ3 เดือนนะครับ มีลูกแล้ว ตัดใบออกนะครับผม คือก็ไม่ได้แยกนะครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อก็ขายทั้งลูกทั้งแม่ไปเลยครับ ทั้งกระถางนี้เลยนะฮะ ช่วงนี้ไม่งกนะครับ เยอะ เสน่ห์จันแดงนะครับผม นี่นะฮะ ต้นนี้ก็จะมีลูกแล้วนะฮะ ถ้าดูไม่ผิดก็ นี่นะครับฝั่ง เห็นหรือเปล่าเอ่ยเนี่ย นี่นะครับ อ๋อมีลูกแล้วนะครับ ดูต้นนี้นะครับผม ก็จะมีใบล่าง ก็ตัดไปเลยนะฮะ ใบล่าง นี่นะฮะ ตัดเสร็จแล้วก็รอเปลี่ยนกระถางเลยนะครับผม ถ้าอยากให้น้องโตเร็วๆก็ เปลี่ยนกระถางนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ดินด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะ สมดินให้ดูนะครับ ว่าดินที่เราใช้กันมีดินอะไรบ้างนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ โอ้โห ดูต้นนี้นะครับ น้องมีลูกแล้วนะครับ นี่นะครับผม อายุก็เท่ากันครับ ประมาณ3 เดือนครับ โดยประมาณ 80-90 วันครับ โอ้โห ดู มีหลายต้นด้วยนะฮะ ลูกเขาเนี่ย 2 3 นะฮะ เห็น3หน่อแล้วนะครับ มี3หน่อนะฮะ ตอนนี้เห็น3หน่อนะครับผม ครับ ต้นนี้เห็น3หน่อ ดูต้นต่อไปครับผม อ๋อ ต้นนี้มีกี่หน่อเอ่ย ต้นนี้ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่เคยตัดเลย ดูน้องเขาจะใบเหลืองๆ ลูกก็จะไม่ออกนะครับ ลูกจะไม่ดก ถ้าตัดบ่อยลูกจะดกนะครับ ก็คือเน้นเป็นแม่พันธุ์ก็คือต้องตัดบ่อย แต่ถ้าเน้นสวยงามก็คือไว้เป็น พุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ถ้าน้องมีหญ้าผมก็จะ ถอนหญ้าออกด้วยนะครับ ดูดินของเรานะครับ มันจะเป็นดิน ร่วนซุยนะครับ ดินแบบนี้มันจะสวยนะครับ เหมาะกับการปลูกต้นเสน่ห์จันทร์มากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูดินครับ ร่วนซุยมากเลยนะครับ แต่ดินแบบนี้ดินไม่แน่นนะครับ มีอากาศครับ มีอากาศถ่ายเทนะครับ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ รากน้องเขาจะเยอะนะครับ จะเยอะเป็นพิเศษ ก็คือรากเดินดีนะครับ มีลูกไหวลูกดกลูกไวนะครับ นี่นะฮะ เราจะตัดออกใบไม่สวยนะครับ แถมอีกใบหนึ่ง นี่นะครับ ดูต้นต่อไปนะครับ ผมตัดแล้วก็ ตัดนะครับ ตัดแล้วไม่เกิน1เดือนนะครับ ผม เคยดูเคยตัดหลายต้นแล้วนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่เกินเดือนนะครับ ถ้าตัดไปแล้วอย่างเงี้ยถ้าต้นโตประมาณเนี้ย มีลูกแน่นอนนะครับ ไซส์นี้ก็คือมีลูกแน่นอนนะครับ นี่นะครับตัดออกไปเลยนะครับ ดูต้นต่อไป โอ้โห ดูต้นนี้มีต้นอะไรมาด้วยนะฮะ นี่นะครับ เป็นต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นวัวแดงหรือเปล่านะฮะ ติดมากับดิน น่าจะติดมากับดินนะครับ ถ้าลูกค้าได้ดินไปผสมใหม่นี่นะครับ มันจะมีพวก หัวบอน ติดมาด้วยนะครับ ครับผม ตัดครับ ตัดนะฮะ เป็นคนที่ชอบตัดอะไรมากๆเลยนะฮะตัดไว้ด้วยนะครับผม ดูต้นต่อไปนะฮะต้นนี้มีต้น อะไรแถมมาด้วยนะครับ โอ้โหมีต้นปีก กินรีนะครับแถมมาด้วยนะ หรือเปล่าหรือจะเป็นนางพิ้วนะครับน่าจะเป็นนางพิ้วนะครับ โอ้ถ้าใครได้ต้นนี้ไปนะครับ จองได้นะครับต้นนี้นะครับขอบใต้คอมเมนต์เลยนะครับจัดส่งให้นะครับ ต้นนี้ราคา100เดียวนะครับ ค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผม ไปทั้งกระถางอย่างนี้เลยนะครับ ครับผม100 บาทเลยครับบวกค่าจัดส่ง50 บาท ไปทางบวกเพิ่ม30นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหดูต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ มีดอกแล้วนะฮะแบบ โตเต็มที่เลย แต่ไม่ค่อยได้ตัดใบนะครับ ก็จะมีข้ออยู่ จะมีข้อตานะครับ แต่มันจะยังไม่มีลูกนะครับถ้าอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ตัด ก็ทำการตัดเลยนะฮะ ตัดครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ นี่นะฮะมันก็จะเป็นข้อขึ้นมา แล้วก็สามารถยกยอดได้เลยนะครับประมาณนี้ขึ้นมาประมาณนี้ ยกยอด ตัวนี้ก็ไปผ่า ขึ้นตานะครับ การแนะนำ เทคนิคนะครับเทคนิคการเลี้ยงดูต้นไม้การขยายพันธุ์ไปในตัวด้วยนะครับให้ความรู้นะครับ แบ่งปันครับแบ่งปัน ไม่งกครับผม ความรู้มีแบ่งปันครับแล้วแต่ใครจะกอบโกยได้นะครับผม เรื่องความรู้ไม่มีงกกันครับผม ถ้ามีอะไรก็จะมาให้ความรู้กันเรื่อยๆนะครับผม คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับคุณพี่นะครับ น้องๆ ท่านไหนที่ดูอยู่นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่ ผมจะได้ลงใหม่ๆนะครับ ก็คลิปก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ว่างสะดวกสักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ยุ่งกับการทำร้านใหม่ด้วยนะครับเปิดร้านใหม่ เพิ่งแยกสาขาเอามา ครับผม ก็จะเป็นร้านของตัวเองนะครับ แยกสาขาออกมานะฮะ นี่ครับผม ตัดครับตัด ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำคัตเตอร์ที่มันคมๆหน่อยนะครับ เวลาตัดน้องจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ อันนี้มันไม่คมเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็น เสน่ห์จันทร์ เขียวหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็น เสน่ห์จันทร์ดำโบราณนะครับ อันนี้น้องก็จะมีดอกเหมือนกันนะครับ โตเต็มที่แล้วแต่ไม่เคยตัดนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ ไอ้นี่เท่าไหร่ต้นนี้ คือน้องโตเต็มที่แล้วนะฮะ มีดอกแล้วนะครับ มาดูต้นทางนี้บ้างนะครับ เป็นเสน่ห์จันแดงเหมือนกันนะครับผม ต้นนี้ก็ไม่เคยตัดนะครับ ตั้งแต่ไอ เปลี่ยนกระถางมานะครับ ก็ยังไม่เคยตัดเลยนะฮะ ก็ตอนนี้จะมีแถมไอสาวน้อยปลาแป้งนะครับ สวยๆนะครับผม เย็บพริก กับเกลือนะครับ เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับผม โอ้โห เรื่องตัดนี่ไวมากฮะขอให้บอก ขอให้บอกนะครับ ขอให้บอก ตัดนะครับ ตัด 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 ก็ถ้าไพแลนกล้องไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขากล้องมันหักนะฮะ ยังไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ นี่ครับผม ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ กับ การตัดใบต้นเสน่ห์จันแดงนะครับผม นี่นะฮะ ส่วนต้นเล็กก็อย่าเพิ่งตัดมันนะ ให้น้องโตได้หลายๆใบก่อนนะ นี่หลายใบก็ตัดได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการตัดใบนะฮะ แดงนะครับ วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับ คุณพ่อพี่ๆป้าๆน้าอานะครับผมที่ดูติดตามนะครับ รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ